Who do you the GOAT, boy?
ไอเด็กเชี่ยตัวไหนที่คิดจะล้มกูกูโหดดังปรมาจารย์ skill มึงหลีกไม่พ้นกูน้ำหน้าเหี้ยอย่างมึงไอสัตว์มาบอกว่าอยากจะล้มกูโดนพวกกูเก็บไปอีกยาวพวกมึงคงหนีไม่พ้นรูกูฮุกซ้ายเข้าที่เบ้าให้มึงยับจนคางแตกและกูไม่อยากจะคุยกับมึงไอเชี่ยเตี้ยประสาทแตกและหน้ามึงโคตรจะหนาเกินกูขออีกทีจนกรามแตกแต่ถ้ามึงอยากจะคุยกับกูไอ้เชี่ยนี่แม่งมาแปลกกูยกพวกเดินมาเป็นกองเท้าตัวไหนที่ว่าเจ๋งมึงมาลองวัดได้ไลน์ได้ไม่จริงมึงมาลองนะเงินทองชื่อเสียงเอามาลองวัดไอหินโชว์พาวไม่ได้ซ้อมนะเรื่องเหี้ยให้มึงที่กูยอมรับถ้าเกิดมึงอยากให้กูยอมกับตีนกูดิไอสัตว์เดี๋ยวพวกกูยอมครับ2021พวกกูไม่กลัวเกมป่าบอกพวกกูหวานมือหรือเปล่าที่กูเองแล้วกูยิงมันจนดักกว่าจะตามพวกมึงทิ้งพวกกูยิงยากระซับมากูเลยยากระทิ้งทำมึงดิ้นลงไปแล้วกว่าจะซ้ำมึงอีกทีไอเด็กเหี้ยมันก็จ่อไว้นะพี่พวกกูดิ้นแล้วท้ายมึงนอนยาก่อนกูจะยิงดาบประกาศเป็นนับดาวตุ๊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 
I shit there, everyone wanna be like I'm a be like I'm a fuck like I with the suck like I with the hip this way I just one okay กูไม่อยากกูบอก no way ชีเดินเข้ามากูบอก no pay I'm a big 16 you know what I mean ช่างแม่งเลยมึงกูจะ flip กันจะลีนสรรหามาทุกวันให้กู flip กันจะตีนอ่ะไอ้กู deadline win of the king อ่ะถ้าหิวไอ้สัตว์ก็แดกข้าวแต่ถ้ามึงห้าวไอ้สัตว์ก็แดกตีนอ่ะ คือพวกกูเฟี้ยวมาตั้งแต่เกิดอ่ะถ้าพูดถึงการกระทำกูจ่อยังรถพ่อมึงระเบิดปีศาจที่ขาวกู midnight อ่ะพวกมึงกระจอกกู dislike กูบอกไม่ดีกูเอาจริงอ่ะจะเจอกับกูต้องของจริงอ่ะเขาบอกกูเหมือนนักเลงแต่กูไม่ได้เอาปืนยิงอ่ะ เฮ้สาวๆบอก erotic อ่ะเมื่อคืนกูจัดไปสองกูบอกเขาชอบอยากเอาอีกอ่ะคืออย่ามาห้าวใส่ deadline อ่ะเวลากูว่างกู get high อ่ะอายุ16กู flip lean อ่ะหนังหน้าอย่างมึงต้อง flip ตีนอ่ะสมองนิดถ้าซองเลยอ่ะ she want to sound my dick there กูปฏิเสธ she heard she gonna say this my way อ่ะ เบ็ดการรวมไป automatic deadline กู hey dead แต่มึงไอ้สัตว์มัน basic you know a basic คนกูเหมือนกับ hate it การรวมแบบ automatic ระบบมึงแทบจะ basic ชีโทรมาถามว่า who I am beat hip hop this on my mind ช่างแม่งนี่มันเรื่องของมึงแต่ถ้าเสือกเรื่องกูงั้นนะพ่อมึงตายเรื่องที่จะบอกกันนายมึงควรเก็บข้าวเก็บของแล้วไปอยู่บ้านนอกกับพ่อไอ้ควาย Take up, get up, make it, making up, I heat up, heat up, put it back in up, I heat up, headshot, looking money up, I wake up, wake up, yeah, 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 take up, make up, money, money up, heat up, wake up, put it back in up, take up, wake up, turn your body up, dig up, wake up, they like backing up, bitch.
โอ้โหโหโห
เฮ้ยตาต้า
วันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญ
ไอ้ตาต้ามาตาต้ามา
อยากได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิ
อาฮ่า
อะไร
นี่ไง
เฮ้ย
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในจองกูบนธนาคาร คำสาปยังกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับยมบาล
มาละ คลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดหมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกเพราะกูไม่โตทำพวกกูนอนอยู่ที่คอนโดอยู่ไม่
กูจุดบุหรี่และสูบขึ้น smoke ไว้อยู่หน้าคอมอ่ะโอเคโอกาสไม่หนาวเชี่ยตอนนี้แม่งน่านอนอ่ะก็ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรจะแน่นอนอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้อ่อน
มีโก ที่กูไม่พูดถึงเรื่องหีเพราะกูไม่เคยจะเย็ดใครมาแต่ fucking hater กูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ต้องมาตีซีกูไม่อยากทำน้องมึงแตกใน Got a bad bitch สักแค่แปลกไปแต่ก็ทำแม่มึงแตกใน
โอ้ตัวนี้คิดเทคิมิดาให้มึงคิดอีกคิดอีกเขาบังว่าโคตรพองไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลาคุยกับมึงมัน
มาแต่ fucking bad bitch กูลูกศิษย์เทวดา
เสียเวลา ไม่ต้องสามไอสัตว์พวกกูมันเด็กนอกสภาตัวไหนยังมีปัญหาถ้ามึงเข้าใจกันนัดกันมาแล้วกูไม่คุยกับพวกกระจอกเพราะพวกกระจอกมันเสียเวลาคุยกับพวกพี่มัน real จริงแบบ real จริงแบบ real เติร์กโหดว่าไหนสัตว์ก็ทำพวกแม่งเป็น real hurt งงชิบหายสัตว์ไม่อ้างตัวเองเป็น real เติร์กเติร์กแค่ไหนสัตว์วันๆมึงใส่แค่เสื้อเชิ้ตจับเมียแม่งเอามานั่ง gangbang กูซอยเขายับไอสัตว์กูซอยเมียแม่งแบบโคตรแรงเสียเวลาชิบหายกูต้องมารอไฟแดงแต่เมียมึงบอกโคตรชอบพี่คะหนูชอบแรงแรงอ่ะ
<laughs>
ใช่ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะตัวไหนอยากมีปัญหาตัวไหนใครอยากจะเอาอ่ะอ๋อตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะเรื่องอื่นนะเอาไว้ก่อนกูสนแค่เรื่องของเราอ่ะมึงไอของก๊อปจีนแดงอ่ะมันไม่เหมือนพวกกูกูใส่แต่ของราคาแพงอ่ะของดีอยู่ในกระเป๋ามันทำให้กูนั้นตาแดงอ่ะขอโทษที่เติมมาเยอะก็พวกพี่แม่งโคตรแกงก็มาว่าอย่างเธอเศร้าเลยเดินเข้ากันไปปลอบอ่ะเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปกอดอ่ะรู้ตัวถึงอีก็แอบชอบมาตลอดเผยนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเข้าไปต่อตอนนี้กูอยู่ที่
กูไม่ใช่แบบ พวกโคตร อย่า
MK กูอยู่กับ My G อ่ะพวกกู rap talk rap god wanna be อ่ะได้ข่าวอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำไม่ได้สักทีสงสารที่ผายสัตว์แต่ฟอร์มแบบกูแต่ได้แค่ wanna be กูไล่ที่นี่มัน NYK อ่ะเดี๋ยวแบบ
ก็ที่กลับไปดูทีวี
MMA อ่ะต่อยกัน3ยกเตรียมหามเพื่อนมึงลงในเปต่อยกี่ทีพวกมึงก็เซอ่ะสาวๆอยากจะเพอ่ะเอาแล้วไงไอ้สัตว์ถ้าอยากชนะก็อย่าลังเลดิสาวๆเพื่อนมึงหายมึงก็ไปถามเพื่อนมึงดูเหอะตอนนี้กูไม่ว่าเพราะกูทำเพลงอยู่ที่ตัวอ่ะถ้ามึงไม่เชื่อก็อยากให้มึงนั้นเข้ามาดูแต่ถ้าเมียมึงหายเมียมึงอาจจะอยู่สตัวอยู่กับกูอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์ เหี้ย เมาเมา